สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยได้เดินทางมายังบ้านของคุณยายทองสีเนาะค่ะเพื่อติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณยายค่ะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็อยู่เถียงไฮ่เถียงนาเพิ่นเนาะค่ะ ไปถามเบิ่งค่ะท่านผู้ชม ว่าเพิ่นสิฝันบ่เนาะค่ะในงวดนี้ คุณยายเพิ่นสิได้ความฝันมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ่คุณยายเพิ่นก็นั่งอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
ดีค่ะ
เป็นจังไดน้องวดนี้ฝันหรอวะนอ
โอ้ยฝันหน่อยๆเว้ย
ฝันหน่อยๆบ่คุณยาย
ฝันหน่อยๆ
อืมหน่อยๆก็บ่เป็นหยังฝันดีบ่ล่ะหน่อยๆนั่น
ว่ามันดีอยู่นั่นล่ะเนาะ
อืมว่ามันดีอยู่เพิ่นว่า ค่ะ เดี๋ยวจังไปรับชมรับฟังความฝันของคุณยายพร้อมๆกันเนาะค่ะ
จั่งใดคุณแม่ มีแนวทางไปฝากตัวใดน้อ
เอาแม่ฝันหน่อยๆเว้าให้ฟังเนาะ
อืมเป็นจั่งใดคุณแม่
แม่ฝันว่ามีคนผู้ชายมาบอกแม่ว่าเลขนั่นเอาสองสามสามว่าซั่นเท่านี้มันก็หนีจากแม่มันก็บอกแม่แค่นี้
เป็นผู้ชายมาบ่คะคุณแม่
เป็นผู้ชายมา
ฝันสั้นๆ
ก็บ่แม่นผู้เฒ่าก็เป็นคนพอครึ่งๆเฮานี่ล่ะเพิ่นวางสี่สิบปีนี่ล่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
คนนั้น
มาจักคนคะคุณแม่
ผู้เดียว
มาผู้เดียว
เออ
ฝันซ้ำนี่บ่
เท่านี้
อืม
จังว่าแม่บ่อยากเว้าให้ฟังมันสั่นหลาย
นี่ล่ะคุณแม่
ย่างมาบ่ย่างมาแล้วก็มาบอกเลย
ย่างมานั่นล่ะเออย่างมานั่นล่ะว่าแล้วว่าเลขนั่นเพิ่นว่าสองสองโอ้อันสองสามสามเพิ่นว่าสองสามสาม
ยัง
เลขนั่นสองสามสาม
เออเพราะว่า
เว้าจังสีเลย
ว่าจังสิ
ยังมากก็มาบอกเลย
เออเลขนั่นสองสามสามเอา
อืม
แม่ว่าก็ว่าสิบ่เว้าให้ไผฟังนั่นล่ะมันถึงเฮ็ดจังไดลูกมาถามเนาะก็ได้เว้า
ค่ะ
ครับ
ตัว
สองสามสาม
อืม
เออ
บอกแล้วก็หันหลังกลับเลย
มันบ่กลับแล้วมันก็ย่างไปหน้าพุ่น
โอ
อืม
มันบ่กลับหลังได้หยัง
ค้ล้ายๆกับว่าย่างมาหาเราแล้วก็ย่างผ่านไปเลยจั่งซี้
เออย่างมาหาเฮาแล้วมันก็เว้าเว้าคือหลานเจ้าของเว้าหยอกเฮานั่น
ครับ
อืม
เลขนั่นเพิ่นว่าสองสามสามนั่นเลขนั่นเพิ่นว่า
บอกเป็นโตแล้วก็ย่างไปเลย
เออก็ย่างไปเลยพุ่น
อืม
เอา
รูปลักษณ์ผู้ชายนี่มาเป็นนายใดคุณแม่ใส่ชุด
โอ้ยธรรมดาเฮานี่ล่ะ
คือคนธรรมดาเรานี่บ่
เออก็คนธรรมดาเฮานี่ล่ะแต่ว่าบ่เคยเห็นมันดอก
ครับ
อืม
บ่เคยเห็นหน้าเห็นตามันดอก
อืม
คนธรรมดาเฮานี่
ค่ะ
ก็ฝันสั้นๆ
สั้นๆจังสิจ่อยจังว่าสิบ่เว้าให้ฟังนั่นตัวล่ะ
ฝันสั้นๆแต่ว่าเป็นบอกเป็นโตมาเลยเนาะคุณแม่เนาะ
เออหังบอกมาจังสิ
อืมฝันว่าเขาย่างมาบอกเลขเลย
บ่ได้ เออย่างมาบอกซื่อๆแล้วก็ย่างไปซื่อๆ
บ้านนี้ฮู้จักบ่บัดนี้ว่าเป็นไผ
บ่ต้อง
บ่ฮู้
บ่ฮู้คน
บ่ฮู้ก็บ่ฮู้จักเขายังว่า
อืม
อืม ก่อนสินอนนี่ คุณแม่นี่ได้กราบพระบ่
โอ้ยก็กราบอยู่หั่นเนาะ
อืม
ก็กราบอยู่ซั่นแหล้วก็บ่ได้ขอแล้วก็
กราบพระอยู่เพิ่นว่าค่ะ
เพิ่น
บอกแต่ว่าเป็นจังใดจังใดก็ แล้วแต่สิฮู้สิเห็นเอาซั่นล่ะ
อื
ครับ
ม
เพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภก็ได้เนาะครับเนาะ
เออก็สิมาให้ก็สาธุซั่นแหล้วคันให้
ครับ ครับ
อืม
ก็ได้
คุณแม่เพิ่นก็ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆแต่ว่าก็ได้เป็นโตมาเลยก็บ่ต้องตียากเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
บ่ได้ตีตัวจังมันบอกแนวนั้นเนาะ
อืมบ่ได้ตียากเลย
ได้ยินชัดเจนบ่คะคุณแม่
เออก็หูยินชัดเจนก็ติดหูติดหูอยู่เช้าเย็น
โอ้
เช้าซุมื้อนี้อยู่นี่
เลขนั่นสองสามสาม
ครับ
สองสามสาม
สองสามสาม
อืมให้มาสามโตเนาะ
บ่ต้องตียากบ่ต้องเสียเวลาตียากเนาะคุณแม่เนาะเพิ่นให้มาเป็น
เออ
ค่ะ
โตแล้วเอา
เป็น
สิแม่นตัว
ตัวนี้ล่ะ
แนวทางเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม
เออ
เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ให้มาชัดเจนเนาะค่ะ
ครับ
เออ
ฝันว่าคนย่างมาบอก
ผู้ชายเป็น
เออ
เป็นผู้ชายเนาะ
ผู้ชายเนาะ
เป็นผู้ชายคนก็ในคันมันแก่ก็สิระหว่างสี่สิบนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับประมาณกลางคนเนาะ
อืม
เออกลางคนนี่ล่ะ
แต่ว่าหัน มาแบบคนบ่ได้มาแบบผี
เออบ่ได้มาแบบผีมาเป็นคนมาย่างมาดีๆ
อืม
ครับ
ย่างมามาห้องบอกเลยว่าสองสามสาม
อืมย่างมาหาเฮานั่นล่ะแต่ว่าเลขนั่นเพิ่นว่าสองสามสามมันเลขนั่น
อืม เลขนั้นสองสามสาม
เอ้ยก็ว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ แนวทางในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะ
เออ
หรือว่าคุณแม่ท่องสีเนาะค่ะ
อืม
ที่บ่แพงแนวทางค่ะ
จ้า
มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณยายสุขูสุคนค่ะ
แม่นอยู่ให้ได้สาธุให้ได้เพิ่นเนาะ
ค่ะ ขอบคุณคุณยายค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
จ้
ะ
ครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณครับ
า
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายทองสีค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ คุณยายทองสีนี่เพิ่นฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชมฝันบ่ยาวเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นผู้ชายเพิ่นว่าวัยกลางคนนี่ละเพิ่นว่าย่างมาเพิ่นว่า แล้วก็มาห้องบอกว่าเลขนี่ เพิ่นว่า เลขนี่สองสามสามเพิ่นว่าค่ะบวยตะเว้าแล้วก็ย่างไปทางหน้าเลยเพิ่นว่าค่ะ คุณยายเพิ่นก็เลยได้แนวทางเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขก็คือสองสามสามเป็นเลขที่คนย่างมาบอก แต่ว่าคนที่ย่างมาบอกบ่ฮู้จักกัน เพิ่นว่าจักแม่นไผเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณยายทองสีสุขูสุขคนค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัดกับหมุนนำแนกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับสาวนิ้งพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้สาวนิ้งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ